สนับสนุนรายการโดย B1 ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับผู้หญิง ซินวีหุ่นสวยถูกใจเมื่อใช้ซินวี
สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการตลาดวิเคราะห์กับผมพิชิตเหมือดไทยสงฆ์ครับสำหรับวันนี้ครับเรามาดูความเคลื่อนไหวครับในส่วนของธุรกิจ ขายตรงกันต่อครับซึ่งล่าสุดทางด้านบริษัท Forever Young International จำกัดครับก็ได้ออกมาจัดงานแถลงข่าวถึงการปรับเปลี่ยนแบรนด์ใหม่ครับพร้อมกับพูดถึงทิศทางของธุรกิจในปี 2558 นี้อีกด้วยครับซึ่งรายละเอียดตรงนี้จะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามชมกันเลยครับ
ก็วันนี้นอกจากผมจะมาเรียนให้ทราบเกี่ยวเรื่องการเปลี่ยนแปลงชื่อแล้วพาตัวจริงเสียงจริงของฝรั่งมาคุยกับท่านบ้างแล้วเนี่ยเดี๋ยวพอลงเสร็จแล้วสัมภาษณ์ได้เต็มที่นะครับต้องบอกก่อนเขาจะพูดภาษาสเปนกับภาษาอังกฤษเป็นหลักนั้นถ้าเกิดใครพูดไทยใส่เขาไม่แน่ใจ No señor. โอเคเขาบอกว่า ขอโทษครับท่านผมพูดไม่ได้ครับแหม no señor สิ่งที่ผมภูมิใจมากที่สุดนอกจากที่คนไทยจะเป็นเรียกว่าต้นสายของโลกแล้วเนี่ยสิ่งที่เราทำมากกว่านั้นก็คือเรากำลังทำเตรียมเอกสารทั้งหมดส่งไปที่สหรัฐเรียบร้อยแล้วตอนนี้เพื่อนำสินค้าไทยเป็นความภูมิใจออกไปขายที่สหรัฐและก็เม็กซิโกด้วยเช่นเดียวกัน นะครับนี่คือสิ่งภูมิใจมากได้ขายของสักทีหนึ่งบางคนถามเอ๊ะจะขายได้เหรอคุณภาพของสินค้าไทย ถ้าพูดถึงเป็น trading ทั่วไปเนี่ยการขายสินค้าแต่ละประเทศเนี่ยจะเปิดยากมาก ต้องไปทำ โฆษณาต้องไปทำ ad เต็มไปหมดเลยกว่าคนจะยอมรับเหมือนที่ท่านเคยเห็นเปิดตัวสินค้าใหม่แต่ถ้าในขายตรงเนี่ยจะต่างกันนิดนึงครับในขายตรงถ้าเราส่งสินค้าไปให้ผู้นำได้ลองในแต่ละประเทศแล้วเกิดเขาชอบเนี่ยแล้วใช้ได้ดีราคาสมเหตุผลเนี่ยจะเปิดตลาดได้ง่ายมากนะครับสังเกตง่ายๆครับถ้าเกิดซื้อสินค้าจากต่างประเทศเหมือนกันอาจต้องคิดหนักนิดนึงแต่พอในขายตรงพอผู้นำมาบอกว่าดีเป็นไงครับ 40-50 ปีแล้วที่บอกว่าดีกันนะมียี่ห้อใหญ่นั่นแหละก็ยังดีอยู่ผมก็ยอมรับว่าสินค้าเขาดีด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้น สินค้าไทยก็จะได้ไปสู่โลกข้างนอกง่ายขึ้นแล้วในเวลาประมาณไม่เกิน2 เดือนนี้นะครับก็จะไปเห็นสินค้าเนี่ยอยู่ในตลาดที่สหรัฐด้วยเช่นเดียวกันออสเตรเลียด้วยเม็กซิโกด้วยแล้ววันนี้นอกจากเรื่องของสินค้าเรื่องของบริษัทผมก็เลยจะแนะนำ ต้องบอกว่าผู้ดูแลประเทศไทยและทีมงานของผู้ดูแลประเทศไทยต่อไป นะครับเพราะผมก็จะอยู่ในส่วนของภูมิภาคก็จะบินไปบินมาเรื่อยๆแต่ก็เจอกันได้ทุกเวลานะครับที่คอร์ดแบทกับที่อาโคจรที่ผมเชิญไปเมื่อกี้ <laughs> จะไม่ค่อยเจอเป็นงานเป็นการแล้วผมนั้นคนที่เป็นงานเป็นการที่จะคอยดูแลทุกท่านให้ข้อมูลประสานงานต่างๆแต่ก็เป็น ต้องบอกว่า country manager สำหรับประเทศไทยนะครับคุณกฤษเหลืองอลามครับ
ถือว่าจริงๆเราได้รู้จักกันมานานแล้วล่ะนะครับแต่วันนี้เนี่ย เราตัวผมเองได้รับภารกิจอันสำคัญ นะครับจากคุณชัยวัฒน์ให้ มาดูแล Innovative Global Thailand นะครับซึ่งจริงๆก็คือเรารับนโยบาย แล้วก็ แนวทางทั้งหมด ของความเป็น global จาก ทางต่างประเทศ จากทางผู้บริหารทางคุณชัยวัฒน์นะครับแล้วก็จากคณะบริหาร คือคณะบอร์ดเรามีนะครับเอามาเกลี่ยเอามาทำอย่างไรให้ สำหรับสมาชิกไทยนั้น เดินหรือรันไปได้อย่าง smooth ที่สุด นะครับในทิศทางที่เป็นทิศทางเดียวกัน แต่ว่าเป็นทิศทางเดียวกันแบบอินเตอร์ อันนี้สำคัญ นะครับเพราะว่าเราจะทำลุยแบบไทยๆเราที่เคยทำหลายๆบริษัทหรือว่าที่ชอบๆกันบางทีก็ไม่ได้ เพราะว่า system ทั้งหมดนะครับรวมทั้งไม่ว่าเราจะออกอะไรออกมาเนี่ยมันลิงก์ถึงกันหมดในเครือข่ายที่เราทำอยู่ที่ต่างประเทศด้วยเพราะฉะนั้นตรงนี้เราคำนึงมากเพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องมีโจทย์ใหญ่ที่จะทำอย่างไรที่ขับเคลื่อนนาวาที่อยู่ในเมืองไทยของเราลำนี้ ให้ไปได้ในทิศทางเดียวกัน นาวาและคนในนาวานั้นไปในทิศทางเดียวกันแต่ อินเตอร์ด้วย วิ่งในหน้าน้ำสากลได้ด้วย นี่สำคัญ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ย นอกจาก Product ซึ่ง แน่นอนว่าอินเตอร์แน่ เรามีทั้งสินค้าที่เขา เอามาอยู่ที่เราจากต่างประเทศนะครับแล้วก็แน่นอนอย่างเมื่อกี้ที่ท่านชัยวัฒน์ได้บอกไปแล้วก็คือสินค้าเราก็จะไปอยู่ในเว็บไซต์ของทาง ต่างประเทศด้วย นั่นคือความภูมิใจเพราะฉะนั้นอันนี้คือมันเห็นชัดอย่างหนึ่งว่า เราคือตัวเราจริงๆที่กระจายอยู่ทั่วโลก ไม่ใช่เขามากระจายหาเราต้นไม้ต้นนี้อย่างที่คุณชัยวัฒน์บอกก็คือ ทุกสายไม่ว่าอยู่ประเทศไหนต่อประเทศไทยนะครับ เพียงแต่ว่าในระบบใช้ระบบ บัญชาการเนี่ย จากอเมริกา แต่สำหรับสายงานไทยคือต้นสาย ปรบมือให้ทางผู้นำทุกท่านด้วยครับ เพราะว่าอีกหน่อยผู้นำเราทั้งหมดเนี่ย จะเป็นผู้นำของประเทศต่างๆที่เราไปขยายไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียเม็กซิโกนะครับจีนเวียดนาม ท่านผู้นำเหล่านี้จะต้อง on the way ไปเยี่ยมลูกทีมเหล่านั้น มันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อแต่มันเกิดขึ้นแล้วที่ Innovative Global ที่ผ่านมานั้น ท่านสื่อมวลชนคงชินกับการที่ต่างประเทศมาเปิดในเมืองไทย แล้วก็บอกว่าวันนี้เราให้ความไว้วางใจไทยเป็นสาขาเราแล้ว เพราะฉะนั้นคนก็จะไปพูดกันภาคภูมิใจเหลือเกินที่เราเนี่ยโอ้โห ได้เป็นทีมงานของบริษัทนั้นบริษัทนี้ประเทศนั้นประเทศนี้แต่วันนี้ครับท่านสื่อมวลชนครับ เรากำลังจะบอกว่าเรามีความภาคภูมิใจเหลือเกิน ที่เราจะเป็นต้นทางต้นแบบให้กับต่างประเทศมาเดินตามเรา จะเป็นครั้งแรก ของประเทศไทย นี่คือสิ่งที่ผมใช้คำว่า Amazing เลยนะ อเมริกายอมรับ ต่อสายเรามีที่ไหน ใช่ไหมฮะเม็กซิโกยอมรับต่อสายเรามีที่ไหนออสเตรเลียทุกประเทศต่อสายเรา ผมบอกว่าอันนี้แหละ คือความยิ่งใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อสินค้าความยิ่งใหญ่ระบบเกิดขึ้นที่เราแล้วเราก็ต้องมีทีมงานที่ support เราแค่นี้ไม่พอครับเราก็เลยต้องมีทีมงานที่ support ก็เลยได้ มีทีมงานที่เป็น head มือดี มาช่วยตอนนี้2ท่านและที่ออฟฟิศยังมีทีมงานในระดับรองมาเพิ่มขึ้นนะครับซึ่งเชื่อว่าเดี๋ยวตอนที่เราย้ายออฟฟิศไปอยู่สำนักงานใหญ่จะมีพนักงานที่เป็นระดับมือดีๆเพิ่มขึ้นอีกเพื่อรองรับสมาชิกที่ขยายตัวเร็วมาก นะครับตอนนี้ผมกระซิบเลยนะครับว่า ทางต่างประเทศได้ติดต่อเข้ามาหลายประเทศมากแล้วจากหลายสายด้วยที่จะขอ license เราไปเปิด นะครับซึ่งตอนนี้อยู่ในขั้นตอนไม่ใช่เล่นตัวครับแต่พิจารณา นะครับเพราะว่าเราจะต้องไม่ให้ทับกันจะต้องพิจารณาเยอะนะครับว่าทำจริงไหมคือบางคนก็คิดว่าจะซื้อไว้ก่อน กัก license ไว้ก่อน นะครับแต่ถ้าไม่ทำเราก็เสียเวลาเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูว่าทำจริงเพราะฉะนั้นเราถึงจะให้ license นะครับ AEC เนี่ยผมกล้าพูดเลย ของเราไปหมดแน่นอน 11 ประเทศเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการปฏิบัติ ที่จะให้เป็นรูปธรรมไม่ว่าเราจะมีการ เขาเรียกว่าจัดการใช้ pattern ของรูปแบบการนำเสนอ หรือที่เรียกว่า starter kit เบื้องต้นเลยพอมาเป็นสมาชิกปุ๊บก็ต้องได้ starter kit starter kit ก็จะเป็นรูปแบบที่เมื่อคนได้ไปเขาสามารถเอาไปใช้งานหรือเป็นต้นแบบได้เดี๋ยวมีรายละเอียดนะครับมีการ อบรมให้ความรู้แนะนำวิธีการจากส่วนกลาง ที่เป็นรูปแบบเดียวกัน กระจายไปทั้งประเทศ นะครับอันนี้เราก็ต้องทำ เพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นคนละทิศคนละทาง นะครับเพราะว่าอินเตอร์นี่พลาดนิดเดียวไม่ได้ นะครับและถ้าไม่เข้าใจในระบบนี่พังเลย นะครับจะตามเขาไม่ทันเลยเพราะเขาไปเร็วมากรวมทั้ง เราจะมีเรื่องของ เขาเรียก activity ต่างๆที่จะให้กับทางสมาชิกไม่ว่าจะเป็นโปรโมชั่นไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย เราจะมีรายละเอียดให้ท่านในลำดับต่อไป แนวทางนะครับ คือตอนนี้เริ่มต้นเนี่ย สิ่งแรกคือเราทำ system ให้นิ่ง คือเราให้ทางอเมริกา set system ทั้งหมดเพื่อใช้ทั้งโลก ทุกสาขา และตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนคือ ทำความเข้าใจในระบบนั้น นะครับถามว่าทำไมต้องเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันจะได้เสถียรทั่วโลกนะครับสิ่งที่สองก็คือเมื่อเอา system เข้ามาใช้แล้ว แน่นอนว่าตอนนี้เราก็คือการขยายออฟฟิศอะไรนั้นเป็นเรื่องของกายภาพนะแต่สิ่งที่ทำให้มันเป็นรูปธรรมก็คือเราต้องเอาระบบเนี้ย นำไปสู่สมาชิก คือถ้าเราไม่ไปในทิศทางเดียวกัน มันจะอินเตอร์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นกิจกรรมทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเข้มข้นขึ้น นะครับผมถึงต้องมีทั้งผู้ช่วยแล้วก็ทาง training โดยตรงเพื่อจะมายิงตรงนี้โดยเฉพาะ คือโฟกัสเลยครับคือบุกตลาดนำ system นำวิธีการ ไปให้เขาใช้ในทิศทางเดียวกัน คือแน่นอนบริษัทใหญ่ๆที่มีแม่ทีมระดับยักษ์ๆอยู่กับเราอย่างนี้เนี่ย แต่ละองค์กรแต่ละกลุ่มเนี่ยเขาก็จะมีวิธีการ แต่นั่นหมายถึงว่าเป็นวิธีการของแต่ละกลุ่มแต่เราเอาวิธีการจากส่วนกลางไปบอกเขา เพื่อเอาไปผสมผสาน ให้บุกให้ได้นะครับนี่คือประการที่1ส่วนประการที่2ก็คือแน่นอนต้องเอาสินค้าเพิ่ม เพื่อรองรับ กับปริมาณที่เพิ่มขึ้นผมเรียนอย่างนี้เลยนะครับว่านี่ขนาดเราอยู่แค่ช่วงก้าวผ่าน พอแค่เรากำลังจะก้าวผ่านเนี่ย ยอดปีนี้ขึ้นเลยนะ ขึ้นเห็นเลย ขึ้น หลายสิบเปอร์เซ็นต์เลยเพราะอะไรคือผมเชื่อว่า สมาชิก ทั้งแม่ทีม ที่มีอยู่ กับ คนที่ถูกไปบอก ตื่นเต้นกว่าปกติ คืออย่างที่บอกว่าที่เราเคยคุยกันชวนไปทำบริษัทหนึ่ง ที่มาจากต่างประเทศ เขาก็รู้สึกว่าเราต้องต่อสายหรืออะไรเงี้ย แต่วันนี้เขารู้สึกว่าเขากำลังจะเป็นต้นสายทั้งโลกอ่ะ มันเกิดความตื่นเต้นมากแล้วก็ บ้าคลั่งใช้คำนี้เลยนะ ในการที่อยากจะไปบอกผมกล้าพูดเลยผมต้องนั่งตอบไลน์ ตอบเฟซตีสองตีสามเขายังจัดกันไม่หยุดอ่ะ นี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ผมเชื่อว่ามันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ครับ เราไม่คาดหวังว่าเราจะเติบโตเป็นยักษ์ใหญ่หรืออะไร แต่ผมดูแนวทางเนี้ยถ้ามันไปอย่างเงี้ย มันโตมันแน่นอน นะครับซึ่งถ้าเราคาดมันมีเป้า แต่ผมปล่อยให้มันโตอย่างเงี้ยแล้วถ้ามันกำลัง แรงอย่างเงี้ย มันอาจจะเกินเป้าที่เราคิดก็ได้ นะฮะเพราะฉะนั้นผมใช้อย่างนี้ว่า เป้าเราไม่ได้ตั้ง แต่เราเชื่อว่าโต หลายเท่าจากที่เคยเป็น ตอนนี้เนี่ยเราเปิดแล้วที่อุดร สุรินทร์นะครับแล้วกำลังตกแต่งอยู่ที่หาดใหญ่ ตรงเนี้ยมันมีคนพนักงานเราไปดูแล คือเราไม่ใช่ทำแบบให้สมาชิกก็ดูแลแต่ว่าเรามีพนักงานคอยดูแลคอย support นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย นี่คือการค่อยๆขยาย ไปในพื้นที่ต่างๆ แต่ว่า เราจะไม่ได้เปิดพร่ำเพรื่อนะ คือ ต้องบอกว่ามันเป็นสาขาไง เมื่อเป็นจะเรียกว่าสำนักงานย่อยแล้วกันเนาะ แต่ว่า มันต้องเกิดเปิดแล้วต้องเกิดถ้าเปิดแล้วไม่เกิดเสียหายครับคือผมเรียนอย่างนี้ ขายตรงเนี่ย คำว่าขายตรงขายตรงแท้นะ ถ้าขายตรงแท้เนี่ยผมถือว่าเขาแข่งกันมาเป็น 20-30 ปีแล้ว เขาแข่งกันด้วยสินค้าคุณภาพ ถูกไหมครับเขาแข่งกันด้วยการบริการแข่งกันด้วยผลตอบแทน มันมี3อย่างอ้ออีกอย่างหนึ่งคือแข่งกันด้วย เมื่อกี้ผมพูดไปเรื่องการบริการ ถ้าตรงนี้ผมมองว่าไม่น่ากลัว คือมันเป็นอะไรที่เคยชินกันแล้วเพราะฉะนั้นเราแข่งกันอยู่4อย่างเนี่ยเอาสินค้าดีๆมา เอาบริการที่ดีมา เอาผลตอบแทนที่มัน ดูสมน้ำสมเนื้อหรือคุ้มค่าเขามา แต่สิ่งที่เราพิเศษวันนี้ที่เราคิดว่าเราเหนือกว่าคู่แข่ง ก็เพราะว่า เรากำลังจะเป็นต้นสายทั้งโลกเนี่ยคุณไปคุยที่ไหนได้บ้าง นะผมว่า วันนี้ที่แถลงข่าวเนี่ยผมว่าได้ข้อหนึ่งเลยคือ เห็นไหมฮะที่เราแถลงข่าว ไทยคือต้นสายทั้งโลกมันไม่มีนะที่เขาจะยอมรับเราอะแต่วันนี้ยอมรับแล้วไงครับผมเรียนงี้ครับว่าขายตรงมีหลายบริษัท ขอผมย้ำว่าขายตรงแท้ ขายตรงแท้คือได้มีสินค้าดีๆสู่คุณ นะครับได้มีการบริการที่ดีๆสู่คุณ และมีผลตอบแทนที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นหรือมีความสุขขึ้นนะครับ3อย่างนี้คือการพิจารณาในการที่คุณจะทำขายตรงกับบริษัทอะไรก็ได้ที่ดี แต่เรากำลังจะบอกว่าสำหรับเรา Innovative Global เรามีทุกอย่างที่ดีที่พูดไปแล้วแต่แถมสิ่งที่ดีอีกอย่างหนึ่งคือเมื่อคุณเข้ามาแล้วแล้วคุณมีเพื่อนมีญาติบอกสิ่งที่ดีๆเนี่ย เราไม่ได้จำกัดแล้วนะครับว่าคุณได้บอกได้แค่ประเทศไทย คุณบอกได้คนทั่วโลกนะครับคุณสามารถเอา Innovative Global ของเราเนี่ยไปเป็นธุรกิจของคุณจริงๆ สร้างเครือข่ายได้ทั่วโลกโดยคุณคือต้นสาย นี่คือที่นี่ที่แรกและที่เดียว นะครับในอนาคตผมไม่ทราบแต่วันนี้เราคือ Innovative Global เจ้าแรก ค
ครับท่านผู้ชมครับนับเป็นการเปิดเกมลุกของค่ายขายตรงครับอย่าง Forever Young ครับในการที่ปรับเปลี่ยนแบรนด์ใหม่ครับมาเป็น Innovative Global ครับซึ่งเชื่อว่าน่าที่จะเป็นอีกหนึ่งการขยับขยายในตลาดเครือข่ายขายตรงสู่ภูมิภาคทั่วโลกได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับและวันนี้นะครับในส่วนของความเคลื่อนไหวของธุรกิจขายตรงก็ยังมีอีกหนึ่งค่ายนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูความเคลื่อนไหวของขายตรงกันอีกหนึ่งค่ายในช่วงเบรกหน้ากันต่อครับสำหรับช่วงนี้พักชมโฆษณาสักครู่ครับ